เด็กๆรู้ไหมครูได้คำตอบจากหมอเป็นหมื่นคำตอบ ยังไม่รู้จะจัดการพิมพ์ยังไงกี่เล่ม และครูสอนให้เขาวาดรูปด้วย ไอ้รูปพวกนั้นมันเป็นรูปประกอบ นะครูก็ทำหนังสือเอารูปกับเรื่องเขามาพิมพ์เป็นเล่มแต่ก็พิมพ์ให้หมอดูว่าเป็นตัวอย่างว่ารูปคุณวาดนะและเรื่องคุณเขียน นะวันหนึ่งคุณต้องทำเองครูทำให้ดูแต่ไม่ได้วางในตลาดโลก หรือโรงพยาบาลทั้ง สองพัน โรง ถ้าครูพิมพ์เยอะๆไปขายตามโรงพยาบาลนะครูก็รวย รับทรัพย์แล้วลูก นะแต่ครูอยากให้พวกหมอทำเองเนาะและบางเรื่องโอ้ยกตัวอย่าง โอ้เรื่องเนี่ยนะมันแสนจะง่ายและอยู่ในชีวิตรอบตัวเราเคยร้องไห้ไหม ทำไมร้องไห้ล่ะ เคยหัวเราะไหมเคยดีใจไหมลองสังเกตดิ วันหนึ่ง ครูถามไอ้หมอหนุ่มคนหนึ่งเพราะหมอเนี่ยโอ้โหคนไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายเต็มโรงพยาบาลนะทุกวันเลยลูก เคยไหม นะถามบอกนี่นี่หมอเนี่ยเมื่อครูเป็นเมื่อครูไปสอนเขาแล้วเนี่ย <coughs> เวลาถามอะไรนะต้องต้องจริงใจนะลูกเวลาไปถามคนเนี่ยนั่นครูนั่งแท็กซี่เนี่ยครูเป็นชาวนาที่ยากจนเลย บางทีครูวางมาดแล้วแต่แล้วแต่บทที่ครูจะเล่น ในชีวิตจริงๆเนี่ยครูจะทำตัวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเวลาเจอคนคุยเป็นตามไปตามไปตามที่เขาเป็นนั่นแหละ นะนี่ก็ <coughs> ครูถามหมอหนุ่มคนหนึ่ง อ่าอ่าไม่ใช่หมอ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 อ่าเคยไหม ไอ้ไอ้คนไข้ที่หามมาเนี่ยมันร่องแร่งร่อแร่มาไม่มีปากไม่มีเสียงหรอก แต่ไอ้ญาติคนไข้ ไอ้ญาติคนไข้หมอ โอ้โหเป็นผู้กำกับเป็นคนจัดการเป็นคนสั่งโน่นสั่งนี่จะเอาให้ได้อย่างใจ นะแล้วมันก็ข่มขู่หมอแล้วมันตะคอกมั่งอะไรมั่งเคยไหมโอ้ยทุกวันแหละหมอว่า มันว่าไงบ้างไอ้ญาติคนไข้มันนะมันว่าไงบ้าง อ่า มาเลยมาหมอเล่า อ่าหมออยู่ไหม ไม่อยู่ค่ะ หมอไปไหน ไปอบรม มาเมื่อไรหมอไปอบรมทุกที่หมอฉลาดฉลาดไม่มีหรือยังไงโอ้โห แม่นะ มาเมื่อไรหมอไปอบรมทุกทีอ่ะเพราะการอบรมต้องยกระดับสติปัญญาเคยอบรมทำปุ๋ยทำอะไรเงี้ยลูก มาเมื่อไรหมอไปอบรมทุกทีหมอฉลาดฉลาดไม่มีหรือยังไง อีกอันนึงที่ครูชอบนะหมอหนุ่ม เคยร้องไห้ไหม เป็นหมอเนี่ยเห็นเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเคยร้องไห้ไหม เคยครับ มันเรื่องมันเป็นไง หมอหนุ่มนะหน้าตาหล่อมากไอ้หมอนี่ จำไม่ได้โรงพยาบาลไหนอย่าไปดูเลย ความลับของคนไข้นี่ความลับของหมอ บอก <coughs> ไหนเรื่องมันเกิดยังไงบอกก็ตอนเช้าครับเช้ามากเลย ไม่มีคนเลย ผมเดินไปตามระเบียง เดินไปเนี่ยห้องทำงานผมอยู่โน่นไกล ตึกมันยาว ระเบียงขณะเดินเดินไปเนี่ยอยู่ๆไอ้ประตูข้างๆมันเปิดพรวดแล้วตะลุงคน พุ่งตัวสี่ก้าวแล้วมาเกาะซี่ลูกกรงปิดหน้าร้องไห้แบบสุดกลั้น ผมรู้ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตายยากตาย สามเก้าพรวดพรวดนะเกาะลูกกรงร้องไห้สุดกลั้น ผมรู้เกิดอะไรขึ้นผมก็เดินไปเรื่อยๆนะ ความตายความการร้องไห้เรื่องปกตินะ เนี่ยผมก็เดินไปเรื่อยๆไปตามระเบียง แต่ใจถามผมว่าทุกก้าวเลย ใจถามผมว่า ทำไมเราช่างใจดำ ทำไมเราช่างใจดำ ทำไมเราช่างจะเดินไปนะ เช้านี้ เช้านี้ไม่มีคนเลยมีแต่เรากับเขาสองคนแล้วมันปิดหน้า ร้องไห้ น้ำตาไหลอาบจนวันนี้ผมยังเดินไม่พ้นระเบียง ผมมันร้องไห้เลยคุณหมอหนุ่มๆเนี่ยเราไม่เคยเห็นน้ำตาหมอ จนวันนี้ผมยังเดินไม่พ้นระเบียงผมร้องไห้อย่างนี้เลยคุณ เนี่ยเรื่องนี้นะคุณจะเห็นเลยว่าพวกหมอเนี่ยโอ้ยถึงอยู่ความทุกข์เนี่ยมันก็ร้องไห้มันก็อดทนอดกลั้นแล้วเรื่องนี้โอ้ยครูได้มาเป็นหมื่นนะลูก นะเนี่ยถ้าเอามาเขียนให้ยาวเลยไม่รู้จะได้เขียนหรือเปล่าทีนี้ก็ ขออีกเรื่องหนึ่ง ขออีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้ผู้หญิงฮะ ครูรู้